สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ใครเป็นอยู่มั่งครับ Facebook ของเรานะครับ ไม่เจอโพสต์ใหม่ล่าสุด เจอแต่โพสต์เก่าๆนะครับ วนไปวนมาอยู่นะครับ ตอนเราเล่น Facebook อะเราเจอฟีดข่าวนะครับ พอเรา refresh ปุ๊บก็เจอแต่โพสต์เก่าๆที่เราเคยดูไปแล้วนะครับผม ถ้าใครเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ผมมีวิธีแก้ให้นะครับ ถ้าดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ วิธีแก้ก็มีง่ายๆเลยครับ ขั้นแรกก่อนนะครับ ให้เรา มาที่นี่ครับ ขีด3ขีดเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ ล่าสุดเห็นไหมครับ ตรงนี้ ถ้าใครไม่เจอตรงนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมาครับ แล้วดูเพิ่มเติมครับ นะครับ เราเลื่อนลงไปครับ แล้วจะเจอคำว่าล่าสุด นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมไม่เจอ เพราะว่าผมไปอยู่ข้างบนแล้วครับ เนี่ยครับ พอเราเจอตรงนี้ครับ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เนาะ แล้วเขียนว่าล่าสุดนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลย นะครับ พอเราคลิกเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะ เจอแบบคลิปใหม่ล่าสุดเลยครับ เป็นคลิปที่แบบเพิ่งโพสต์ ล่าสุดเลยนะครับ ไม่กี่วินาทีเอง นะครับผม เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะเจอโพสต์ล่าสุดของเพื่อนๆในเฟซของเราแล้วนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม วิธีการแก้ปัญหานี้นะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงมีประโยชน์นะครับ กับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผม ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ